รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เทคโนโลยีมันกินไม่ได้ แต่ว่าข้าวนี่มันกินได้
พื้นที่กว่า 6 ไร่ที่ปุ้ยยืนอยู่ตรงนี้ ได้ถูกจัดสรรปันส่วน โดยนำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ มาปรับประยุกต์ทำให้เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ชุมชน ผู้ที่มาเยือนจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติและศาสตร์ของพระราชาค่ะ คุณผู้ชมคะปุ้ยอยู่กับคุณสนองแสนสุข เกษตรกรชาวตำบลกะลาเสอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ที่แปลงนาหลานย่านะคะ เรียกว่าพี่อ๋องดีกว่าค่ะ พี่อ๋องคะแปลงนาหลานย่าตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ผมก็ เริ่มจากดำเนินชีวิตแบบเกษตรกรทั่วไปนะครับ ก็ทำไร่ทำนาทำสวนก็เขตปากใต้ก็มีสวนยางสวนปาล์ม ก็พออายุเยอะขึ้นก็คิด เพราะว่าซึมซับเกี่ยวกับ ปรัชญาของ พ่ออยู่หัวตลอดครับ ผมก็ชอบเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลประมาณนี้ครับ ผมก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ในครอบครัวผมเพราะผมมีพื้นที่เหลือ ผมก็เริ่มทำนา เมื่อก่อนผมก็ทำนาข้าวเขียวธรรมดานี่แหละกับพันธุ์พื้นเมืองเหมือนจังหวัดตรังแล้วก็เบายอดม่วงประมาณนี้แหละครับ แต่ผมเริ่มทำแบบที่ท่องเที่ยวเล็กๆห้องพักเล็กๆนะครับรีสอร์ทเล็กๆอย่างนี้ผมก็เริ่มทำเอาข้าวสีชมพูมาลง เอาข้าวสีชมพูมาลงเพื่อให้คนที่มาเที่ยวได้ชมข้าวที่แปลกใหม่ได้ดึงคนต่างถิ่นให้มารู้จัก บ้านเราบ้านของเราบ้านคนกุลตำบลกะลาสีนี่แหละครับ จะได้เห็นข้าวหลากหลายตอนนี้ผมก็ลงมีข้าวดำด้วย
อืม
เรนโบว์ด้านหลังครับ Black Rainbow
อืม
ครับต่อไปมันก็จะมีเรื่อยๆมีข้าวด่างประมาณนั้นแหละครับที่ว่า เขาติดต่อที่จะส่งมาให้ผม แต่ที่ผม ปรับเปลี่ยนใช้อย่างเนี้ยเพราะผม ศรัทธาในพ่ออยู่หัวมาก ดูทุกอย่างซึมซับทุกอย่าง ปฏิบัติตัว แม้การปฏิบัติตัวแต่ละวันตั้งแต่ เริ่มเป็นหนุ่มมาเลย ก็เรียนศึกษาพระองค์ท่าน ท่านทำงานหนักมาก หนักเพื่อคนไทยทุกคนแม้แต่ชาวโลกนะ ถ้าพูดไปไกลก็ขนาดว่า ขนหลวง พระองค์ท่านทำไว้ ยังไม่มีใครทำได้เหมือนท่านเลย ทำเพื่อคนไทยและคนทั่วโลก เพราะว่าถ้าเรามีข้าว มีน้ำมีข้าวก็แจกจ่ายไปคนทั่วโลกได้ ให้คนได้มีชีวิตอยู่ทำเพื่อมาช่วยคน เพื่อช่วยมวลมนุษย์
อะไรทำให้เรารู้สึกว่าเกษตรกรนี่แหละคือคำตอบในชีวิตของเราแล้วทำไมเราถึงยึดแนวทางของในหลวงรัชกาลที่9คะ
ครับที่ผมคิดอย่างนั้นผมว่าที่ได้หันมาทำนาทำการเกษตรนี้ ไม่ว่า โลกหรือว่าประเทศเจริญรุ่งเรืองไปขนาดไหน เทคโนโลยีมันกินไม่ได้แต่ว่าข้าวนี่มันกินได้ ได้ยังไงเราก็ต้องกินนะเทคโนโลยีช่วยได้อย่างอื่นแต่กินไม่ได้แต่ทำข้าวนี่เหลือให้ครอบครัวได้กินมียังไงเราก็กินได้ให้มีข้าวไว้ในยุ้งทุกคนอิ่มท้องได้ ถ้าอิ่มท้องได้ความสุขมันก็มา ถ้าไม่มีความสุขจากการอิ่มท้องทุกอย่างมันก็วุ่นวายหมด
แปลงนาข้าวสีชมพูหรือข้าวพันธุ์พิงค์เลดี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เกิดจากข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ที่มีการกลายพันธุ์จากสีม่วงกลายมาเป็นสีชมพู จนกระทั่งได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความแข็งแรงทนต่อโรคและแมลงศัตรูพืช เดี๋ยวนี้นะคะเขาก็ได้มีการทดลองปลูกไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยแล้วค่ะ ไม่เพียงแค่ความสวยงามที่นำมาเป็นไม้ประดับ แล้วก็มีราคาสูงลิ่วยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารมากมายในปริมาณที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ โดยเฉพาะพวกสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidants ค่ะ ซึ่งก็จะพบมากในพืชที่มีสีสัน นาข้าวสีชมพูสดอมม่วงที่กำลังแตกกอ ตัดสลับกับคันนาสีเขียว ไม่เพียงดึงดูดแค่มวลหมู่แมลงภู่ผึ้งเท่านั้นนะคะ แต่ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวและชาวโซเชียลให้เข้ามาเช็คอินค่ะ แล้วอย่างนาข้าวสีชมพูกับ Black Rainbow เนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะพี่อ๋อง
อืม มัน ผมได้เจอเพื่อนในเพจนี่แหละครับเพื่อนในเพจแถว ภาคเหนือและก็ภาคกลางๆแถวกำแพงแสนเนี่ย เขาก็ทักมาคุยกัน แล้วก็โทรศัพท์คุยกัน เขาก็บอกว่าเขายินดี ช่วยเหลือสายพันธุ์มาแล้วก็ส่งมาให้ผม ให้ช่วยกันปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ขยายพันธุ์แต่เหมือนข้าวชมพูนี่ผมได้มาก่อนแบล็คเรนโบว์อีก ตอนนั้นซื้อมาราคาสูงด้วยพอได้มานิดเดียวแล้วขยายนี่ครั้งที่3ครั้งที่4แล้ว แบล็คเรนโบว์นี้เพิ่งได้ปลูกครั้งแรกครับแต่ก็สวยนะ สวย แต่ดูท่าทางมันจะแข็งแรงกว่าข้าวสีชมพูเยอะ
อืม
ดู โรคภัยอะไรดูตั้งแต่ปลูกยังไม่เห็นเลย ใบดำสนิทเลยเดี๋ยวอายุเยอะขึ้นมันก็ดำขึ้นดำสนิทเยอะขึ้น
อืม พอออกรวงเป็นเมล็ดก็กินได้ปกติเลย
กินได้ปกติเป็นข้าวเจ้านี่แหละครับเป็นข้าวเจ้า
อ๋อ
กินได้ปกติ
แต่ก็จะมีสีเป็นสีชมพูสีดำอย่างเงี้ยเหรอ
สี ไม่มันจะออกคล้ำๆหน่อยออกคล้ำๆหน่อยมันไม่ขาวสนิทหรอกครับ
อ๋อ พี่อ๋องก็เลยลองเอามาปลูกมาปรับใช้ตามบริบทแล้วก็ศึกษาไปด้วยอ๋อ
ครับใช่ศึกษาไปด้วยแล้วก็จะให้ คนที่ว่ามาเที่ยวได้เห็นของแปลกเพราะว่าเป็นสีสัน ท้องทุ่งได้ ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงคนต่างจังหวัดก็มาเยอะครับมาเที่ยวมาชมข้าวชมพู เนี่ยก็ตอนนี้ก็กำลังจะ สวยมากขึ้นเรื่อยๆครับสวยจนไปถึง เมษาประมาณปลายเมษาก็เกี่ยวครับปลายเมษาก็เกี่ยวแล้วก็ลงใหม่อีก
อืม อ๋อ อืม พี่อ๋องว่าแรงบันดาลใจที่พี่อ๋องทำทุกวันนี้คืออะไรคะ
แรงบันดาลใจก็ได้จากพระองค์ท่านแหละครับ อยาก ได้รักษาความเป็นไทยไว้เยอะๆ ใช่เพราะว่า ไม่อยากให้มันจางหายไปตามกาลเวลา อยากให้ลูกๆหลานๆได้ เห็นได้ชม เนี่ยผมเลยตั้งชื่อที่นี่ว่าหลานย่า นะตั้งชื่อว่าหลานย่าให้ลูกหลานมา ได้ คุยคำว่า หลานย่าคุณย่าไปบ้านย่าประมาณนั้นให้เด็กมันจะรู้สึกอบอุ่นนะความเป็นไทยพอชวนลูกชวนหลานไปเล่นบ้านย่าไปลูกมันจะดูอบอุ่นนะ <laughs> มันจะดูอบอุ่นเด็กๆอ่ะ
แล้วก็ให้เด็กๆได้มาใกล้ชิดกับธรรมชาติได้เรียนรู้วิถีชีวิต
ใช่ครับ
ของคนไทยด้วย
ครับใช่ใช่
มีอะไรอีกบ้างคะที่พี่อ๋องอยากจะปลูกฝังแล้วก็ส่งต่อไปให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่อะค่ะ
ครับ ที่ผมได้ทำอย่างนี้นะ เพราะแรงบันดาลใจจากพระองค์ท่านแล้ว อยากให้เด็กรุ่นใหม่ ได้รู้จักเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโคกหนองนาโมเดลต่างๆเนี่ยครับที่พระองค์ท่านทำนะมีหลากหลายที่ว่าเด็กรุ่นใหม่จะได้เห็น
นอกจากพื้นที่ที่ให้เด็กๆหรือคนรุ่นใหม่ได้มาเรียนรู้ธรรมชาติแล้วเนี่ยค่ะยังมีอีกจุดหนึ่งที่พี่อ๋องได้สะสมพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆให้ เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้มา เรียนรู้ว่าภูมิปัญญาไทยต่างๆทำไมพี่อ๋องถึงริเริ่มตรงนี้อะคะ
ครับ ตั้งแต่ นานมาแล้ว นะตอนที่ผม เริ่มอายุประมาณสัก28-30นั่นแหละครับ ผมก็เริ่ม ชอบในความเป็นไทย เริ่มสะสมความที่เป็นภูมิปัญญาไทยเก่าๆได้เก็บไว้เป็นแหล่งเรียนรู้ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้เดินทางมาถึงนี้นะแต่ว่าผมก็เก็บไว้เยอะใช้ได้แล้ว ไว้ให้เด็กๆรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยเครื่องมือโบราณ นะเกี่ยวกับการไถนาทำนาอย่างเนี้ยมีพวกครกพวกกระเดื่องต่างๆนะจะได้ไว้ให้ลูกหลานได้ดู แล้วก็มีห้องพระบรม ฉายาลักษณ์ด้วยนะ ไปดูกันไหม
ไปงั้นเราไปดูกันค่ะ
นะ
กุศโลบายที่แยบยลย้ำเตือนคำสอนพ่อไม่ว่าจะเป็นการออกแบบพื้นที่หรือการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรแบบโคกหนองนาโมเดลและการดำเนินชีวิตตามแบบวิถีพอเพียง ได้บอกเล่าเรื่องราวในอดีตให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ผ่านของสะสม เปิดพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน มีข้าวของเครื่องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านบางชิ้นนี่มีอายุมากกว่า100 ปีเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พี่อ๋องได้ปรับให้เป็น ศูนย์เรียนรู้ขนาดย่อมๆเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นของสะสมที่รวบรวมเอามาไว้เพื่อให้เด็กๆและเยาวชนได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษาใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่
ตรงมีอะไรบ้างคะตรงนี้
มีเยอะแยะมากลูกนะมีเยอะขนาดนี้เห็นใกล้ๆนี่คือ ภูมิปัญญาโบราณแล้วนี่ครกครับ
อืม
อันนี้ครก
โอ้ นี่กี่ปีคะเนี่ย
อันนี้เยอะมาก
อืม
อันนี้อายุเป็น 70-80 ปีแล้วครับ
อ
อันนี้เป็นกระบุมของเขตภาคอีสานตัวนี้ครับเป็นกระบุมของเขตภาคอีสานตัวนี้เป็นครก
ื ม อืม
ตำข้าวอันนี้เป็นครกสีแต่อันนี้มันมีไม่ครบมันมีมือหมุนอยู่ด้วยครับมันมีไม่ครบ
อืม
อันนี้เป็น ครกบดแป้งนะ
อืมเป็น
อันนี้ ครกโม่
หินอ๋อ
ครกหินเขาเรียกครกโม่แป้งทำขนมพวกขนมจีนปักใต้
อ๋อ อืม
มีครับมีนี่ภูมิปัญญา นี่คือไถงัวตัวนี้ไถงัวยาวมันจะไถงัวยาวหน่อย ตัวนี้ครับ ฟังเสียงนี้ที่ทุกคนต้องรู้จักมัน
อืม
คนสมัยก่อนมันขลังมาก ครับมันเหมือนตัวนี้เป็นของควาย ตัวนี้เป็นของควาย
อ๋อ วัวกับควายจะต่างกัน
ควายครับ ขังควายมันจะใหญ่
อ๋อเสียงมันก็จะ
เสียง ครับเสียงมันจะกังวานเสียงนี้มันจะเป็นจากฝูงอ่ะ
อ๋อ
เสียงนี้มันจะเป็นจ่าฝูงครับตัวใหญ่มากตัวนี้มันแก่ตายเลย
อืม
ครับ
ในตู้นี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อน
มี ครับ ครับของโบราณ
เด็กๆก็จะได้เห็นวิวัฒนาการ
นี่ ใช่ครับ เนี่ย นี่รุ่นนี้ต้องทันนะครับทันกันไหมครับท่านผู้ชมรุ่นนี้ถ้าใครทันรุ่นนี้แสดงว่าเดินทางมาไกลเลยนะครับ
ปุ้ยก็เดินทางมาไกลแล้วค่ะรุ่นนี้ก็ทันค่ะ
<laughs> อาจจะ <laughs> ใช่ใช่ คุณปุ้ยไม่น่าจะทันนะ
ทันค่ะทันค่ะ
<laughs> ดูหน้าเด็กๆอย่างนี้ไม่น่าจะทันนะ <laughs> ใช่ นี่ครับ
กล้องโพลารอยด์อะ
กล้องโพลารอยด์
สมัยก่อน
สมัยก่อนครับสมัยก่อนผมเคยจำได้พระองค์ท่านเคยใช้เพราะเมื่อก่อนรุ่นใหม่ๆมันยังไม่มารุ่นนี้มันมาก่อนแล้ว ครับไอ้โพลารอยด์นี้ผมเคยจำได้เคยเห็นพระองค์คล้องพระศออยู่ครับ
อื
รุ่นนี้ครับ
ม
ไอเนี้ยอดีตของผมเลยนะครับอดีตของผมเลย
ยังไงคะพี่อ๋อง
อดีตผมเด็กวัดอันทรงเกียรติเลยเนี่ยครับผมนะเด็กวัดอันทรงเกียรติเลยหน้าเพจผมเลย
อืม
ผมลงคำว่าอดีตเด็กวัดอันทรงเกียรติเลย
อ่า
ภูมิใจที่เป็นเด็กวัด
อื
เนี่ย
ม
เคยใช้แบบชำนาญเลยล่ะ <laughs> ชำนาญมากเลยล่ะ
ก็คือเด็กๆที่เข้ามาที่เนี่ยก็จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยในอดีต
ครับได้เยอะเลยได้เยอะเลยได้ไกลๆไม่ต้องใช้เงินใช้ทองครับไม่เก็บค่าเข้ามาดูได้มาชมได้ได้ศึกษาให้เด็กๆได้เรียนรู้มีอีกห้องหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ
อืม
สำหรับผมมันยิ่งใหญ่มากมีอีกห้องเดี๋ยวผมพาไปไปกันเลยไปครับ
ไปค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่อ๋องที่อยากจะนำเสนอ ก็คือห้องแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้สะสมมากว่า 30 ปี จนถึงตอนนี้ก็น่าจะมีมากกว่า 2,000 ภาพแล้วล่ะค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่พี่อ๋องได้สะสมรวบรวมพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 เอาไว้มากมาย พี่อ๋องเริ่มต้นสะสมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มผมสะสมนะตอนที่ผมเริ่มอายุประมาณสัก30ต้นๆนี่แหละเริ่มเก็บทีละเล็กละน้อย
อืม
เริ่มเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตอนนั้นที่เก็บยังไม่ได้สร้าง เต็มห้องอย่างนี้ยังหลังนี้ยังไม่ได้สร้างเก็บแบบธรรมดาผมก็ทำ งานไปเรื่อยๆเจอที่ไหนก็เก็บไปขอเขาแต่ที่ได้เยอะๆผมไปขอที่ธนาคาร สิ้นปีพอสิ้นปีขึ้นธนาคารไปขอเขาก็ให้หมดนะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปฏิทินที่เราเห็น
ปฏิทินครับส่วนใหญ่จะเป็นปฏิทิน แม้แต่ว่าภาพเก่าๆเล็กๆตามบ้าน ที่เขาแกะแล้วผมก็ขอเป็นหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์ขาดยังไงให้มีภาพพระองค์ท่านผมเก็บหมดเลย เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยผมก็เก็บหมดครับ ใช่เก็บไว้ทุกอย่างเยอะครับที่เป็น หนังสือพิมพ์นี่มีเยอะ ภาพเล็กๆน้อยๆให้มีภาพพระองค์ท่านผมก็เก็บสะสมไว้
จุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่อ๋องหันมาสะสม คืออะไรคะ
ถ้าว่าจุดเริ่มต้นคือ ผมศึกษาชีวิตพระองค์ท่าน ผมศึกษาชีวิตพระองค์ท่าน แล้วมันน่าศึกษามากน่าศึกษา คนไทยสมควรเอาเยี่ยงอย่างมากๆผมเลยตั้งใจแล้ว ผมจะเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆไว้ให้ดูอย่างน้อยๆก็เริ่มต้นจากครอบครัวของกระผมก่อน แล้วก็แบ่งปันไปให้ลูกๆหลานๆคนที่สนอกสนใจก็มาชมได้มาชมได้ ผมเก็บไว้เยอะ เยอะ ทุกช่วงอายุ
แล้วพี่อ๋องเนี่ย มีความตั้งใจว่ายังไงต่อไปคะในการจัดแสดง
ครับผมก็ กะว่า รอให้ผมพร้อมสักนิด พร้อมให้ผมมีเวลา หลังจากผมว่างแล้วผมจะเก็บแบบ ใส่กรอบให้เยอะและเคลือบพลาสติกให้หมด ให้มันอยู่ได้คงทนนานที่สุด เท่าที่จะนานได้นะ แต่ผมจะใส่กรอบและ จะตัดจัดนิทรรศการเล็กๆปีละ 2-3 ครั้งก็ แล้วสุดแล้วแต่เหตุการณ์ เอาไว้โชว์ให้ลูกหลานได้มาชม คนที่สนใจได้มาชม เยอะๆ เผื่อให้เขาได้รำลึกถึงพระองค์ท่านคนที่คิดถึงพระองค์ท่าน ได้มาชม ให้ มันภูมิใจภูมิใจที่ได้ทำอย่างนี้นะผมเป็นแค่คนเล็กๆจุดเล็กๆรากหญ้าเล็กๆอย่างเนี้ยได้ทำอย่างนี้ ให้คนรุ่นหลังที่สนใจได้ทำเนี่ย ผมว่าผมภูมิใจแล้วนะผมว่าผมคุ้มนะชีวิตผมได้ทำอย่างนี้เกิดมาผมว่าคุ้มนี่ก็มี เด็กนักเรียนก็ได้ขึ้นมาพวกเด็กนักเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนใจคณะครูก็มา ครับคณะครูมาหลายๆโรงเรียน มาชม แต่ก็ชอบ คุณครูแต่ละคนที่มาพูดกับผม เขาก็ไปสานต่อให้เด็กของเขา ผมก็ดีใจนะที่ครูพูดอย่างนั้นนะ ให้เด็กๆได้รำลึกถึงพระองค์ท่าน ต่างชาติ บางคนได้ขึ้นมาชมนะเขารู้จักคิงภูมิพลของเรารู้จักเยอะด้วยรู้จักดีด้วยโอ้ยผมนี่ซึ้งน้ำตาไหลเลยเขาก็ได้เล่าได้คุยให้ผมฟัง สุดยอดสุดยอดเขาบอกว่าเขาศึกษาพระองค์ท่านอยู่ เขาชอบติดตามชอบอ่านเขาบอกว่าประวัติของท่านมันยิ่งใหญ่ ไม่เคยไปสู้รบกับใครแต่ยิ่งใหญ่
ทุกวันนี้พี่อ๋องภูมิใจอะไร ความภูมิใจพี่อ๋องทุกวันนี้คืออะไรคะ
ถามว่าภูมิใจมากคือที่สามารถทำเล็กๆอย่างนี้แล้วให้ ชาวบ้าน ผู้คนเด็กรุ่นหลังได้มาเรียนรู้ครับ ได้มาเห็นภาพ พระกรณียกิจของพระองค์ท่านต่างๆที่ผมเก็บสะสม มาถึง ก็ได้เห็นเลยเขามาแล้วเขาได้เห็นเนี่ยสิ่งที่ผมภูมิใจ ที่ได้สานต่ออันเล็กๆภูมิใจที่ได้ทำตาม แนวทางของพระองค์ที่ท่านพระองค์ได้ปฏิบัติตัวมาผมก็ทำตามพระองค์ท่าน
พี่อ๋องอยากจะฝากอะไรไปถึง รุ่นลูกรุ่นหลานบ้างคะ สิ่งที่อยากจะฝากให้กับพวกเขา
ถ้าว่าจะฝากให้พวกเขา ก็ต้องให้เริ่มต้นถ้าว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ชมอยู่นะครับ ก็ให้ช่วยกัน บอกกล่าวลูกหลาน ว่ามัน สำคัญระบบกษัตริย์ของเราสำคัญต่อประเทศเรามาก มากมาก อยากให้ลูกๆหลานๆศึกษากันให้เยอะๆหน่อยครับ ศึกษาเยอะๆเรื่องระบบกษัตริย์เรา ว่ามีความสำคัญ ต่อเรามาก ประเทศเรากว่าจะได้เป็นแบบนี้ เพราะระบบกษัตริย์ ช่วยกัน ดูแลเรา
หากคุณผู้ชมมีภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยากจะส่งต่อให้พี่อ๋องติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่นี่เลย ความใฝ่ฝันและความตั้งใจของพี่อ๋อง หรือลุงอ๋องของเด็กๆ อยากจะทำให้บ้านหลังนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ซึมซับวัฒนธรรมอันดีงาม มีหัวใจที่จงรักภักดีในสถาบันหลักของชาติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีคุณูปการและทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองมาโดยตลอด ชาติบ้านเมืองจะเจริญมั่นคงอยู่ได้ ต้องอาศัยพลังจากคนรุ่นใหม่ ที่มาจากรากเหง้าและฐานรากที่แข็งแรงค่ะ